สวัสดีครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้กลับมาพบกับรายการพระพรยามเช้าในทุกๆวันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งที่เราจะมีโอกาสดูพระคัมภีร์ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ วันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องดูในพระธรรมกิจการบทที่สิบข้อที่ สี่สิบสี่ถึงข้อที่สี่สิบแปดนะครับ
ขณะเปโตรยังกล่าวคำเหล่านั้นอยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาสถิตกับทุกคนที่ฟังพระวจนะนั้น บรรดาคนเข้าสุนัตที่เชื่อแล้ว ซึ่งมาพร้อมกับเปโตร ต่างประหลาดใจ เพราะว่าพระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่คนต่างชาติด้วย เพราะเขาทั้งหลายได้ยินคนเหล่านั้นพูดภาษาต่างๆ และยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เปโตรจึงถามว่า ใครจะห้ามคนเหล่านี้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนเรา จากการรับบัพติศมาด้วยน้ำ เปโตรจึงสั่งให้เขาทั้งหลายรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ แล้วพวกเขาขอให้เปโตรพักอยู่กับพวกเขาอีกสักระยะหนึ่ง
จากพระธรรมตอนนี้ผมอยากจะให้หัวเรื่องกับพี่น้องว่า พระวิญญาณในผู้เชื่อ ขณะที่เปโตรนะครับสั่งสอนหลังจากที่เทศนาในบ้านของโคเรนีอัสเสร็จแล้วเนี่ยเปโตรก็ยังกล่าวประกาศเรื่องราวของพระกิตติคุณของพระเจ้านะครับ แล้วก็ในข้อที่สี่สิบสี่ก็บอกว่าขณะที่เปโตรยังกล่าวคำเหล่านั้นนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาสถิตกับทุกคนที่ฟังพระวจนะนั้นพี่น้องครับในยุคอัครสาวกของพระเยซูก็เป็นยุคที่พระวิญญาณมีบทบาทมากแล้วก็ทุกคนนะครับที่เชื่อในพระเยซู ก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองเพราะฉะนั้นทีนี้ก็บอกว่าคนต่างชาติได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะครับเมื่อคนยิวไม่เชื่อพระเจ้าหรือว่าเมื่อคนยิวปฏิเสธ พระวจนะหรือว่าคนยิวปฏิเสธข่าวประเสริฐเนี่ย เราสาวกก็นำข่าวประเสริฐหรือว่าพระวจนะของพระเจ้า ไปยังคนต่างชาติเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทหนึ่งแล้วว่าเป็นตอนหนึ่งที่คนต่างชาติก็ได้ยินเรื่องราวพระกิตติคุณ ของพระเจ้าผ่านทางเปโตรแล้วก็อีกสาวกอีกหลายๆคนแล้วก็เขาก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วก็ หลายคนก็พูดภาษาแปลกๆเกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราดูในข้อที่สี่สิบเจ็ดเนี่ยเมื่อมีคนพูดภาษาแปลกๆเนี่ยเปโตรก็บอกว่าใครจะห้ามคนเหล่านี้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นอันนี้เมื่อการพูดภาษาแปลกๆก็เป็นของประทานอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว ทุกคนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่วันแรกที่เราเชื่อ และพระวิญญาณก็สถิตอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน พระวิญญาณจะไม่เสด็จออก หรือไม่ว่าเราจะทำบาป หรือเราจะทำผิด พระวิญญาณจะไม่เสด็จออกจากตัวของเรา และพระวิญญาณจะสถิตอยู่กับเราถาวร เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่สถิตอยู่ในเราเนี่ยเป็นผู้มีฤทธิ์แล้วก็เป็นผู้ที่มีความสำคัญสำหรับในชีวิตของเรา ขณะเดียวกันณปัจจุบันหรือว่าในการดำเนินชีวิตของเรา ในพระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่าให้เราประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะขาดกำลัง เมื่อเราอ่อนกำลังหรืออ่อนแรงใดๆก็ตาม หรือเมื่อเราขาดสติปัญญา ให้เราขอ ทูลขอต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ย เติมเต็มในสิ่งที่เรายังขาดอยู่ เราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาการอัศจรรย์ในที่สัมมนาหรือในการรับฤทธิเดชของพระเจ้าหรือว่าพระวิญญาณหรือไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราแล้ว ให้เราสรรเสริญพระเจ้า ให้เราพึ่งพระองค์ ให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า แล้วก็หลายครั้งเมื่อเรามีความไม่เข้าใจ หรือไม่รู้ว่าเราจะอธิษฐานอย่างไร พระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละเป็นผู้อธิษฐานแทนเรา เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะอธิษฐานอย่างไร พระวิญญาณบริสุทธิ์จะอธิษฐานหรือว่าขอแทนเรา เพราะฉะนั้น ขอบคุณพระเจ้าที่ในชีวิตคริสเตียนนะครับ มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ในเรา แล้วก็ทรงนามในชีวิตของเรา มีหลายคนที่พูดภาษาแปลกๆได้นะครับ และการพูดภาษาแปลกๆก็เป็นของประทาน แล้วเราจะใช้ สำหรับเพื่อพระเจ้านะครับ ของประทานไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเอง เพราะฉะนั้น บทเรียนในวันนี้นะครับว่าเราทุกคน ที่เราเป็นคริสเตียนนะครับ หรือว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว เราได้รับเราได้รับการเจิมโดย พระเยซู แล้วก็เราได้รับการเจิม ในพระวิญญาณโดยพระเยซูแล้ว เพราะว่าในพระวจนะของพระเจ้าก็ได้บอกว่าผู้ที่ไม่มีพระวิญญาณก็ไม่ใช่ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นทุกคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า หรือว่าคนที่ไม่เชื่อพระเยซูก็ไม่มีพระวิญญาณ คนที่มีพระวิญญาณได้ก็ต่อเมื่อเชื่อและวางใจในพระเจ้า นี่คือเป็นคนของพระเจ้านั่นเอง พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น สมัยของเปโตรคนต่างชาติอีกหลายคนที่ได้รับ นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ หลังวันที่เขารับเชื่อและได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ยอห์นก็ได้มาก็ได้บอกว่าข้าพเจ้าให้บัพติศมาในน้ำ นะครับแต่ผู้ที่จะมาภายหลังจะให้พวกท่านรับบัพติศมาในพระวิญญาณก็หมายถึงพระเยซูนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราทุกคนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วและก็เราได้รับการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันแรกที่เรารับเชื่อพระเยซูเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราพี่น้องครับให้เราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และให้เรา พึ่งกำลังที่มาจากพระองค์เพราะว่าอะไรครับให้เรารู้ว่า เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ คอยช่วยเหลือเรานะครับแล้วก็ พระวิญญาณนี่แหละเป็นผู้นำเราใกล้ชิดกับพระเจ้าและนำเราให้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกันพี่น้องครับ สาธุการแก่แต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทุกคน และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น มีสิทธิอำนาจ และเป็นผู้ที่ช่วยเหลือ ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะพึ่งพระองค์ และจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ นำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายให้รู้จักกับพระองค์มากขึ้นให้มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์มากขึ้นให้รู้จักความจริงแห่งพระวจนะของพระองค์มากขึ้น ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา และนำจิตใจนำชีวิตของข้าพระองค์ทุกคน ที่จะอยู่ในทางของพระเจ้า ขอฝากมอบชีวิตของข้าพระองค์ทุกคน ให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน